คลิปนี้ก็มา ชมพระกันต่อนะครับ กับรายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ วันนี้ก็เอามาให้ดู3พิมพ์ด้วยกัน นี่พิมพ์แรก เป็นนารายณ์ทรงปืนของ ลพบุรีนะครับอันนี้ก็ของลพบุรีเป็น เรียกว่าพระหลวงพ่อหมอ และอันนี้ พระร่วงนั่ง เรือนแก้ว กุวัดช้างล้อม ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะครับเดี๋ยวมาดู องค์นี้ก่อน องค์นี้เนี่ยที่ เรียกว่า นารายณ์ทรงปืนเนี่ย พระสององค์ข้างเนี่ย นะครับ จะ ยืน แต่ถ้านั่งจะเป็นพระเรียกว่าพระตรีกาย บางคนก็เรียกกระรอกกระแตนะครับ แต่ถ้ายืนเนี่ยเป็น นารายณ์ทรงปืนนะครับของลพบุรีอันนี้จะเป็นเนื้อดินนะ แล้วก็มีเนื้อชิน นะ แล้วก็ ตะกั่วสนิมแดง นะครับอันนี้ผม ดูนะครับถ้าพระกรุเนี่ย ก็มีหลายท่านหลายอาจารย์นะครับเนี่ยจะดูดแม่เหล็กนะครับ นะ ด้านไหนก็ได้นะ ครับ ทีนี้ ถ้าเราเอาแม่เหล็ก ดูดดึงขึ้นมาเนี่ย ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยถ้าติดเนี่ย อันนั้น ไม่แท้นะครับ หมายความว่าเขาเอาเหล็ก ใส่นะครับ ทีนี้ ถ้าเหล็ก ถ้าเหล็กจริงๆเนี่ย มันจะดูด ครับมันจะดูดแรง อย่างเช่นนี้ครับ กรรไกร ใหญ่มาก เดี๋ยวดูนะครับ นี่เป็นเหล็กดูนะ เนี่ย แล้วยกขึ้นมาได้เลยนี่เห็นไหม เนี่ยผมจับแม่เหล็กนะ ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เขาใส่เหล็กไม่ใช่นะครับถ้าใหญ่ๆถ้าติด แล้วบางองค์เนี่ย พระบางองค์เนี่ยจากกุเนี่ย เขาจะใส่ พวกเหล็กไหลไผ่ดำพวกแร่เหล็ก นะครับมีแร่ไผ่ แล้วก็พวกเหล็กไหลไผ่ดำอะไรพวกนี้เขามีพุทธคุณ ในการผสม โดยเฉพาะเนื้อดินนะครับ นะครับ แต่ถ้า อย่างเงี้ยจะไม่ติด แต่บางองค์ก็ดูดไม่มากนะ ดูองค์นี้มั่ง นะครับ นี้ ของ หลวงพ่อหมอ จากลพบุรีเหมือนกันนะครับ นะจะวิ่ง แต่ทีนี้ถ้าเป็นเนื้อชินเนี่ยมันเช็คไม่ได้นะครับ เนี่ยเอียนนี่เป็นพลาสติกนะครับนะพลาสติกเขาเรียกว่าเลี่ยม ปากกายเงินนะ เนี่ยสวย ครับ เพราะพระใหญ่เนี่ยเราจะไปใส่ทองโอ้โห มันเป็น หลายหมื่น นะครับ ถ้าใหญ่ๆเงี้ย เป็นแสน นะครับก็ ผมก็เลยเอาไปเลี่ยมพลาสติก กรอบก็ไม่มีพระใหญ่เนี่ย ต้องไปเลี่ยมพลาสติกแต่สมัยเนี้ย เขา เลี่ยมแบบประกายเงินสวยนะ ด้านหน้าด้านหลังเลย อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ สีแดงนะ ตรงนี้เป็นเอกลักษณ์ของช่างเขาอันนี้ช่างประจำตัวผมนะครับก็เป็น มือเอก นะ แล้วคนเนี้ยเขา เลี่ยมให้กับร้านทองด้วยนะ ก็เลี่ยมพระผมประจำ นะครับก็ให้ ชมกันนะครับ อันนี้ก็พิมพ์ นารายณ์ทรงปืนนะครับ วัดพระมหาธาตุที่ลพบุรี อันนี้ หลวงพ่อหมอ จากกุ วัดมหากัน นะครับมีทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อตะกั่ว สนิมแดงพวกนี้มีนะครับ เห็นว่ามีเงินด้วยนะครับ ที่ขึ้นมาแต่ผมจะได้ มาพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่ก็ จะใหญ่กันนี้หน่อยนะครับ นะดูฝ่ามือผมนะ เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ องค์ใหญ่ ทีนี้ทำไมเรียกหลวงพ่อหมอเพราะ ตอนที่ขุดกันมาแรกๆเนี่ย ก็ คน ที่ได้พระหลวงพ่อหมอมาเนี่ยเขาก็ เอาพระเนี่ย ไปทำน้ำมนต์นะครับก็อธิษฐาน ไปจุ่มกับน้ำในขัน นะครับอธิษฐานให้หายโรคหายภัยแล้วเขาก็หาย ก็ บอกกล่าวกันต่อปากต่อปากไปเรื่อยๆก็เลย เซียนก็เลยเรียกว่า พระหลวงพ่อหมอนะครับ อันนี้ก็อีกครั้งครับ พระร่วงนั่งซุ้มเรือนแก้ววัดช้างล้อม ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับอันนี้เนื้อชินและมีทั้งเนื้อชินเนื้อดินนะฮะ แล้วมีองค์เล็กองค์ใหญ่เหมือนกันนะครับ วัดช้างล้อม วัดช้างล้อมที่ พระร่วง หลังลิ่มนะครับดังมาก มีพุทธคุณ ทางด้าน อยู่ยงคงประพันธ์ชาตรีนะครับ และมีเมตตาด้วย ครับคลิปนี้ก็ ให้ชมกัน มาพบกันใหม่กับอีกคลิป และพระ พิมพ์อื่นกัน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ